สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ประจำนำเสนอ ฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี ของวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนะฮานอยก็คือเวียดนามนะครับเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกวันนะครับ ออกเวลาหนึ่งทุ่มนะออกเวลาหนึ่งทุ่มของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รู้เพื่อความบันเทิง ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับอาจดเลยนะครับเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮานอย วี ไอ พี เด่นสามกับสี่นะครับ สามกับสี่ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชุดวินนะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับก็มีสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าครับอันนี้นะครับเลือกเอานะตัวไหนชอบตัวไหนนะครับ อันนี้หรือจะรูดจะวิ่งก็ได้ อืมเดี๋ยวคลิปสุดท้ายแล้วมาเริ่มหานอนแล้วคราวนี้ อืมคลิปสุดท้ายแล้วยังเหลืออีกอีกอันเดียวครับประมาณนี้อาจุดไปนะครับ ร่างกายมันนั่งอยู่เฉยไม่ขยับเขยื้อนมันก็เลย ตึงก็เลย ตึงไปหมดเลยเนี่ยเลยเพราะหู หูตึงเลย พอแก่ตัวมามีแต่ที่ตึงๆนะ หูตึง ตาตึง แต่ที่ที่เหี่ยวก็คอ คอเหี่ยวหน้าเหี่ยว ส่วนอื่นตึงหมดนะอืม จดไปนะครับไม่ต้องมาฟังไม่ต้องมาฟังนะครับตามนี้กันแล้วกันขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะอ่าครับ ครับสวัสดีครับ